สื่อผู้ดีเปิดรายชื่อ 5 นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีโอกาสอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกรานี้นำโดยพอล ป็อกบา สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศส เวลานี้สถานการณ์ของปีศาจแดงดูไม่ค่อยจะสู้ดีนัก โดยเฉพาะอนาคตของโอเลกุนนาร์ โซลชาที่ส่อแววโดนปลดหลังพาทีมพ่ายเละเทะในเกมแดงเดือด แต่กระนั้นบรรดานักเตะในทีมหลายคนที่อนาคตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเช่นกัน โดยเดอะซันสื่อจากอังกฤษคาดการณ์ว่านักเตะที่อาจจะต้องเก็บกระเป๋าอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเดือนมกรามี 5 รายดังนี้ พอล ป็อกบา แม้ในฤดูกาลนี้ป็อกบาจะโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจกับแมนยูแต่ก็ยังไม่วายตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง หลังจากสัญญาของเขากำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้นด้วยสถานการณ์ของปีศาจแดงกำลังตกอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังพ่ายต่อลิเวอร์พูล 5-0 บวกกับการที่เจ้าตัวตกเป็นตัวสำรองบ่อยขึ้นในช่วงหลังทำให้เขาอาจตัดสินใจย้ายออกไปในช่วงเปิดตลาดรอบต่อไปสูงขึ้นไปอีก เชื่อว่าสุดท้ายแล้วหากดาวเตะวัย 28 ยังไม่มีท่าทีจรดปากกาต่อสัญญาออกไปแมนยูอาจจำใจต้องขายให้กับทีมอื่นเช่นกันเพื่อไม่ให้เสียนักเตะไปแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ เจสซี่ ลินการ์ด หลังจากมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษย้ายไปโชว์ฟอร์มสุดยอดในช่วงระหว่างยืมตัวกับเวสต์แฮมเมื่อซีซั่นก่อนจากผลงานยิง 9 ประตูกับอีก 14 แอสซิสต์จากการลงเล่น 16 นัด ก็ทำให้แมนยูตัดสินใจเก็บเข้าไว้ใช้งานต่อในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามโอกาสของดาวเตะวัย 28 ค่อนข้างจำกัดโดยได้ลงเล่นไปเพียง 4 เกมในฐานะตัวสำรองเท่านั้นแต่ก็ทำไป 2 ประตูซึ่งแสดงเห็นถึงศักยภาพของเขาได้เป็นอย่างดีแต่ด้วยความที่ปีศาจแดงเต็มไปด้วยสตาร์ดังในแผงมิดฟิลด์ทำให้ไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งได้ จากสาเหตุดังกล่าวทำให้มีรายงานว่าลินการ์ดได้ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดไปเรียบร้อยหลังมองไม่เห็นอนาคตในถิ่นปีศาจแดงโดยสัญญาฉบับปัจจุบันจะเหลือถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น และกำลังตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะนิวคาสเซิลที่เพิ่งได้กลุ่มทุนมาใหม่เข้ามาเทคโอเวอร์ทีม ดอนนี่ ฟันเดเบก ปฏิเสธไม่ได้ว่าสถานการณ์ของมิดฟิลด์ชาวดัตช์ดูจะคล้ายๆกับเจสซี่ ลินการ์ด หลังเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันที่ไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งภายในทีมได้ แต่โอกาสของฟานเดเบกที่ได้รับนั้นดูจะเลวร้ายหลังจากในซีซั่นนี้เขามีส่วนร่วมในเกมพรีเมียร์ลีกเพียง 5 นาทีเท่านั้น ก่อนที่ดาวเตะวัย 24 ปีจะย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเขาถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรปจากการชูฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับอาแจ็คจนกลายเป็นแข้งเนื้อหอมที่หลายทีมชั้นนำต้องการดึงตัวไปร่วมทีม จากสาเหตุดังกล่าวทำให้ทัวร์นักเตะเตรียมพิจารณาย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในตลาดหน้าหนาวนี้ทันทีเพราะเชื่อว่าตราบใดที่โซชายังกุมบังเหียนอยู่โอกาสของเขาก็คงไม่ได้มากขึ้นไปกว่านี้ ขณะที่หลายทีมพร้อมอ้าแขนรับเจ้าตัวไปชุบชีวิตอีกครั้งทั้งยูเวนตุสเอเวอร์ตันหรือนิวคาสเซิลแต่อาจจะย้ายทีมด้วยสัญญายืมตัวไปก่อน อองโตนี่ มาซิยาว ฤดูกาลนี้มาซิยาวต้องกลายเป็นส่วนเกินไปโดยปริยาย หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงสตาร์เข้ามาเสริมทัพหลายคน ทั้งคริสเตียโน โรนัลโดหรือเจดอน ซานโชล้วนแล้วแต่เป็นตำแหน่งเดียวกันกับเขาที่สามารถลงเล่นได้ทั้งสิ้น ดาวเตะวัย 25 ได้ลงเล่นเพียง 5 เกมในพรีเมียร์ลีกและทำได้ประตูเดียวเท่านั้น ทำให้อนาคตของเขามืด 8 ด้านเลยมีโอกาสจะถูกขายในตลาดหน้าหนาวนี้ทันที โดยมีรายงานว่าปีศาจแดงจะรับฟังข้อเสนอมูลค่าไม่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์ ดีน เฮนเดอร์สัน ในด่านชาวอังกฤษพิสูจน์ฝีมือให้เห็นแล้วว่าดีพอที่จะเข้ามายึดมือหนึ่งให้กับหลายๆสโมสรได้ หลังซีซั่นที่แล้วเจ้าตัวทำผลงานโดดเด่นกับปีศาจแดงในช่วงที่ได้โอกาสเป็นมือหนึ่งแทนดาวิด เดเคอา อย่างไรก็ตามในซีซั่นนี้ ดาวเตะวัย 24 ต้องกลับไปรอโอกาสที่มานั่งสำรองอีกครั้ง เมื่อโซชาให้เดเคอาร์กลับมาเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างเหนียวแน่นทำให้เฮนเดอร์สันต้องนั่งก้นด้านต่อไป แต่ด้วยฝีมือระดับนี้เชื่อว่าเขาต้องการย้ายไปลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่นในเร็วๆนี้ จอห์นบาร์นตำนานลูกหนังของลิเวอร์พูลให้ความเห็นว่าโอเลกุนนาร์ โซชาสมควรได้รับโอกาสในการคุมทีมแมนยูต่อไป หลังจากมีกระแสเรียกร้องให้ปลดจากตำแหน่งจากความพ่ายแพ้ในศึกพรีเมียร์ลีก กุนซือวัย 48 ปีพาปีศาจแดงพ่ายศึกแดงเดือดอย่างยับเยินด้วยสกอร์ 5-0 ทำให้เกิดเสียงเรียกร้องให้บอร์ดบริหารไล่ออกจากตำแหน่งและแต่งตั้งผู้จัดการฝีมือดีเข้ามาทำงานแทน ขณะที่จอห์นบาร์นเชื่อว่าโซชาควรได้เวลาในการคุมทัพต่อไป ผมไม่คิดว่าจะมีโค้ชที่ดีกว่านี้ในเวลาแบบนี้ โอเล่ควรได้โอกาสในการหาจุดเปลี่ยน นั่นคือสิ่งที่ยูไนเต็ดจะต้องโฟกัส ไม่ใช่เรื่องฟอร์มการเล่นส่วนตัว แต่ต้องหาสมดุลและความรับผิดชอบของผู้เล่นในทีม นักเตะรู้ว่าเมื่อพวกเขาแพ้พวกเขาก็จะไม่ถูกตำหนิ นั่นเป็นความผิดของโอเล่ มีชื่อของคอนเต้โผล่ขึ้นมา แต่โซชายังทำงานนี้อยู่ ผมไม่เคยเรียกร้องให้มีการไล่ผู้จัดการทีมออก ผมมองไปที่นักเตะในทีมเสมอ และคิดว่าพวกเขาต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย ถ้าหากผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา และเกิดนักเตะโชว์ฟอร์มไม่ดี ทำไมพวกเขาถึงไม่ทำแบบนั้นตอนที่อยู่ภายใต้การคุมของโอเล่ล่ะ มันง่ายมากที่จะโทษผู้จัดการทีม เป๊ป กวาร์ดิโอลา เจอร์เก้น คล็อปป์และทูเคิล รวมไปถึงโปเชติโนอาจเป็นตัวเลือกดีที่สุด แต่พวกเขามีงานกันหมดแล้ว คอนเต้คือคนเดียวที่ยังว่างงานที่อาจจะถูกดึงเข้ามา แต่ผมไม่คิดว่าผู้จัดการทีม big name จะมีอยู่มากนักในเวลานี้ มันอาจจะต้องหาใครสักคนที่มีชื่อเสียงมาคุมทีม จอห์นบาร์นกล่าว สโมสรลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะคว้าตัวคิงส์ลีย์ โกมองกองหน้าของไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์หน้า หลังจากมีแนวโน้มว่าเจ้าตัวจะต้องย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ หงแดงตกเป็นข่าวกับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ในขณะที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขาจะหมดลงในปี 2023 อาร์ตสื่อดังของสเปนระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกกำลังพิจารณาที่จะปล่อยโกมองออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์ครั้งต่อไป เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียนักเตะรายนี้แบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญา และเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลซึ่งต้องการเสริมทัพในแดนหน้าอยู่แล้ว จะโดดไล่ล่าดาวเตะรายนี้ รวมทั้งแมนยูไนเต็ดก็มีข่าวให้ความสนใจเช่นกัน สำหรับสาเหตุที่โกมองไม่สามารถตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกได้นั้น ก็เนื่องมาจากเจ้าตัวเรียกเงินค่าเหนื่อยสูงถึง 12.6 ถึง 13.4 ล้านปอนด์ต่อปี ในขณะที่เสือใต้พร้อมจ่ายเต็มที่ที่ 10 ล้านปอนด์ต่อปีเท่านั้น เมาริโซ โปเชติโนโค้ชชาวอาร์เจนตินคือตัวเลือกที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยากได้มาคุมทัพแมนยูไนเต็ดต่อจากโอเลกุน่าโซชา เดลี่สตาร์รายงานว่าแมนยูกำลังปฏิบัติการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ แม้ตอนนี้จะยังไม่มีการปลดโซชาออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชแต่ก็ใกล้ถึงเวลานั้นเต็มทีแล้ว หลังจากความพ่ายแพ้คาโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อคู่ปรับตลอดกาลลิเวอร์พูล 5-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีรายงานข่าวระบุว่าเฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีม มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของบอร์ดบริหารหลายต่อหลายครั้ง ปรารถนาที่จะเห็นปอเชติโนมาคุมทัพแมนยูต่อจากโซชา แม้สถานะปัจจุบันจะดูเป็นเรื่องยาก เพราะปอเชติโนยังมีสัญญากับแปแชร์ เฟอร์กูสันชื่นชอบการคุมทีมของปอเชติโนตั้งแต่คุมสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกที่ปั้นทีมจากเกรด B ขึ้นมาแย่งตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกได้หลายฤดูกาล โดยทั้งคู่เคยเผชิญหน้ากันในปี 2013 ฤดูกาลสุดท้ายที่เฟอร์กี้คุมทีม ขณะที่ปอเชติโนย้ายจากเอสปันยอลมาคุมเซาท์แฮมป์ตันในเดือนมกราคม มาร์ติน ซามูเอลนักข่าวสังกัดเดลิเมลได้ออกมาเปิดใจให้แนะนำดีแคนไรซ์สตาร์ดังของเวสต์แฮมไม่ควรย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและควรรีบปฏิเสธในทันที เนื่องจากสโมสรแห่งนี้ไม่มีอะไรดีอย่างที่คิดไว้ นอกเสียจากการจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นกว่าเดิม แข่งวัย 22 ดีกรีทีมชาติอังกฤษ ชุดรองแชมป์ยูโร 2020 เป็นที่หมายตาของหลายทีมในลีกมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นแมนยู เชลซี และแมนซิตี้ ซึ่งทางต้นสังกัดอย่างเวสต์แฮมก็ตั้งค่าตัวของแข้งรายนี้ไว้สูงถึง 100 ล้านปอนด์ โดยมาร์ติน ซามูเอลเปิดเผยว่า นักเตะหนุ่มควรย้ายไปร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลา เจอร์เก้นคล็อปหรือโทมัส ทูเคิล มีผู้จัดการทีมหลายคนที่คุณอาจมองได้ว่า ฉันเห็นโอกาสที่จะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกภายใต้การนำของกุนซือรายนี้ แต่สำหรับแมนยูมีนักเตะหลายคนที่เคยเล่นกับแมนยูที่คอยชักชวนคุณทุกครั้งที่ออกทีวี แต่สโมสรที่ต้องการคุณไม่ได้ถูกสะท้อนผ่านผู้คนเหล่านั้น ผมดูออกว่าดีแคนไรซ์จะทำอะไรได้บ้างที่แมนยู แต่ผมมองไม่ออกว่าแมนยูจะทำอะไรให้ดีแคนไรซ์ได้ นอกจากจะทำให้รวยขึ้นกว่าเดิม ปัจจุบันดีแคนไรซ์มีผลงาน 2 ประตู 2 แอสซิสต์จาก 13 นัดในทุกรายการที่ผ่านมาของฤดูกาลนี้ มิโน ไลโอล่า เอเย่นส่วนตัวของพอล ป็อกบา เผยออกสื่อถึงสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะในสังกัดในการดูแลของเจ้าตัว ป็อกบายังไม่มีความเคลื่อนไหวของการได้รับสัญญาใหม่ที่จะหมดลงในฤดูกาลนี้จากทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มิโน ไลโอล่า เอเย่นประจำตัวของพอล ป็อกบา นักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาถามถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับสัญญาใหม่ของนักเตะในสังกัด ภายหลังทีมยังไม่มีการพูดคุยถึงสัญญาใหม่กับนักเตะ เดอะไทม์สื่อจากประเทศอังกฤษรายงานว่าไลโอล่า เอเย่นประจำตัวของป็อกบาได้ออกมาเปิดเผยว่าการต่อสัญญาป็อกบาให้อยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้นในปัจจุบัน